Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันทีเมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายกับเอา Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสุนัขลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชสร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol เมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันที งานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol ว้าว Paw Patrol ว้าว Paw Patrol
ตอนลูกหมาทิ้งให้มาแชลอยู่บ้านคนเดียว
ฮ่าเชสอยู่ในอวกาศ
วู้ฮู้เย่ นี่มันเด้งดึงเด้งดึงที่สุดเลย
ใครต่อ
เอาเลยมาเชล
เอ่อ นายก่อนเลยรับเบิล
นี่รับเบิลบินขึ้นมาเป็น double มาลองเด้งดูสิมาเชล
โอเค แค่อย่าสูงเกินไป <laughs> เป็นไงมั่ง
สูงกว่านี้ สูงกว่านี้
สูงกว่านี้
ฮะ โอเค ฉันจะพยายาม
สูงขึ้น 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 สูงขึ้น
วันหนึ่งบินแค่นี้ก็พอแล้ว ฉันจะห้อยต่องแต่งอยู่นี่แหละ ว้าว
นายคงต้องฝึกเรื่องการลงหน่อย นี่แหละที่สำคัญที่สุดของการกระโดดร่ม
ขอบใจ
ไงทุกคน พร้อมจะฝึกโดดร่มกันหรือยัง
เรามีอุปกรณ์และพร้อมจะบินแล้ว
ยกเว้น เอ่อ ผม
ทำไมมาเชล
เอ่อ ผมไม่ชอบการบิน และทุกครั้งที่ผมบินมันหมายถึงตกลงมา
อ๋อไม่เป็นไรนายเฝ้าอยู่หอยามี่ก็ได้
จริงเหรอวู้เย้ <laughs> ผมจะเป็นหมาเฝ้าหอยามที่เจ๋งที่สุดที่คุณมีเลย <laughs> บาย เมื่อลูกหมาไม่อยู่ ฉันก็พับพับปุกกี้ทั้งวันเลย
แกเป็นลูกแมวที่น่ารักที่สุดเลย ทีนี้ก็ติดโบเล็กๆ น่ารัก ไม่ต้องห่วงคาลี่ ฉันจะติดโบให้เธอทันทีที่ฉันเสร็จ พวกลูกแมว ไปไหนแล้ว ไม่นะ มันหายไปไหนหมด มานี่เหมียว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  เดี๋ยวก่อน ลูกแมวออกไปเพ่นพ่านไปทั่ว Adventure Bay จับเองคนเดียวไม่ไหวแน่แต่ฉันรู้ว่าใครช่วยได้
หรือเดพับพับบูกี้ หรือถ้าหมุนหางนี้ก่อน
ไรเดอร์นี่เคที่
ฮะ ว้าว
ไงมาเช้า
โอ้ไงเคที่
โอเคหรือเปล่า
สบายมาก เยี่ยมเลย
ไรเดอร์อยู่ไหมฉันมีเรื่องฉุกเฉิน
ไรเดอร์พาพวกลูกหมาไปฝึกทักษะการโดดร่มผมดูแลหอยามคนเดียว
โอ้โอเคจะกลับมาเมื่อไหร่
คงอีกสักพักแต่ไม่ต้องห่วงผมช่วยได้
ขอบใจมาเชลลูกแมวบางตัวออกมาจากกรงแล้ววิ่งไปทั่ว Adventure Bay เลย
ไม่มีงานไหนใหญ่ไปจนเรารับมือไม่ได้ ถึงต้องทำคนเดียวก็เถอะ <laughs> Paw Patrol <laughs> ไปที่หอยาม <laughs> วู้ฮู้โอ้เยโอเค ในที่สุดฉันก็มาคนแรก และคนสุดท้ายด้วย โอ้แหม Paw Patrol พร้อมปฏิบัติการแล้วครับไรเดอร์ <laughs> ขอบใจที่มา มาเชล ไม่เป็นไรไรเดอร์ เคที่มีเรื่องฉุกเฉินที่ Paw Patrol เท่านั้นที่รับมือได้
แย่แล้วไปไหนกันหมดเนี่ย
ฉันต้องการเอ่อ มาเชลเอาบันไดของนายไปเอาเครื่องมือของ Paw Patrol ไปด้วยเผื่อไว้น่ะ <laughs> จะไปเดี๋ยวนี้ <laughs> Paw Patrol ไปว้าวลุยกันเลย
Paw Patrol Go Go Go
ว้าวว้าวว้าว
Go Go
ว้าว
Marshall Go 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 Paw Patrol Go Go Go
ฮะพับแพ็กอยู่ไหนล่ะเออโอ้โอ้ยอ่ะอ่า โอ้อยู่นี่เอง
ขอบใจที่มามาเชลลูกแมวตัวหนึ่งไปทางชายหาด
ไปกันเลย ค่อยๆ ค่อยๆ ได้แล้ว โอ้ มีบางอย่างทำมันตกใจ
มาเชลดูสิ มานี่เหมียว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  เอาไงต่อ
เดี๋ยวผมมา ผมมีเครื่องมือที่เหมาะกับงานนี้ ต้องใช้พลั่วของรับเบิลดูนะอ้าวอ้าวพลั่ว เอาไปเลยเคที่
แจ๋ว เหลืออีกแค่สามตัว ตัวอื่นต้องอยู่แถวนี้แหละ <gasps> อีกตัวอยู่นั่นไง
ผมจับเอง โอ้
ฉันจับเอง
ผมจับเอง
ไม่ ฉันจับเอง
ผมจับเอง
ฉันจับเอง
เออโดนซะเอง <laughs> จักรจีนะ
อยู่นั่น
เดี๋ยวนะ ผมมีเครื่องมือที่เหมาะเลย
ปิดไว้เธอจะได้ไม่ออกมาเพ่นพ่านระหว่างเราจับเพื่อนเธอ
มาเชลยินดีรับเคสอ้าวอ้าวตาข่าย เสร็จละ อุ้ย ขอโทษด้วยนะเคที่ อ้าวตาข่าย
<laughs> ไม่เป็นไรมาเชลเธอจับลูกแมวได้ด้วย
จริงเหรอ เออหมายถึงจริงด้วย
เข้าไปเลย เสร็จสองเหลืออีกสอง ตามแมวตัวนั้นไป
พร้อมหรือเปล่า ไปแล้วนะ
ไม่อยากเชื่อมาเชลจะพลาดของสนุกสนุกแบบนี้
มานี่เมียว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  แย่แล้ว มันกำลังลอยออกไปแถบน้ำลึก
ผมจัดการเอง
ระวังเจ้าเหมียวอย่าตีลังกานะ
ลงน้ำกันเลย ไงเจ้าเหมียว พร้อมจะให้ไปส่งหรือยัง เอ้าเอ้าไปพัก
ได้ตัวแล้ว เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้น
เคที่ ดูสิ เขาอยู่นั่น ไปกันเลย เขาขึ้นไปสูงมากๆ งานนี้ต้องใช้บันไดของผม บันไดขึ้นไป เอ้า มาเจ้าเหมียว ลงข้างล่างดีกว่าฮึบเออว้าวเออโอ้โอ้
อ๋อดูท่าจะกลัวนะ จะเอาลงมายังไง
ผมว่าผมมีพับแพ็กที่ใช้ได้ หวังว่าปีกนี่จะทำงานได้ดีนะ
เธอจะบินขึ้นไปถึงบนนั้นเลยน่ะเหรอ
ผมต้องทำได้เอ้าเอ้าปีก น้องหมาจะบินแล้ว ว้าว เอ๊ะว้าว
ระวังมาเชล
ผมบินอยู่ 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 ทำได้แล้ว ว้าว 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 ว้าว
เมื่อคืนฉันฝันว่าแมวพูดได้ด้วยล่ะ
พี่ลึก
นั่นอะไรน่ะ
ฮะ
ว้าว
นั่นมันมาเชลเหรอ
ใส่ปีกฉันด้วย
กับลูกแมวตัวกระจิตเล็กด้วยนะ
ว้าว ว้าว รับเคที่
ได้แล้ว
ไรเดอร์
มาเชลเธอทำได้แล้ว
ฮะ
เธอช่วยลูกแมว <laughs> ลูกแมวขอบใจเธอด้วย
งั้นเมื่อไหร่ที่มีปัญหาแค่เหมียวให้ช่วย
นายดูแลหอยามตอนที่เราไม่อยู่ได้ดีจริงๆ เป็นเด็กดีจัง
หมาน้อยแสนดี ได้ช่วยเราไว้ ได้เวลาเฮเอา Adventure Bay พอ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  Patrol พอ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  Patrol พอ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  Patrol
ลูกหมาช่วยกวาง
ว้าว มีหิมะบนหลังคาบ้านหมาพวกนี้เยอะเลย
ของฉันหมดแล้ว
ฉันเหมือนกัน
เราด้วย
ดืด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 
อ้อเอาฉันออกไปที
ฉันเสร็จแล้ว บ้านหมาสะอาดหมดแล้ว
แต่ไม่ใช่ทุกหลัง
สงสัยมาเชลไม่ได้กวาดบ้านหมาของเขา
มาเชลอยู่ไหน เมื่อกี้ยังเห็นเขาอยู่เลย
ฉันอยู่นี่
อากาศที่เย็นจัดทำให้ทุกอย่างแข็งเป็นน้ำแข็ง ฉันไม่ต้องใช้ปลาฟลาวเดอร์ตกปลา ใช้แค่นั่งตกปลาบน Adventure Bay ฉันตกได้ปลาสดๆตัวเป็นๆคลีบดุกดิกขึ้นมาจากใต้น้ำแข็งเลย ว้าวเฮ้โว้เฮ้จักรจีนะเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า แหมวอลลี่นี่ไม่ใช่การตกปลาที่โชคดีของเราเลยนะ ดูสิมีกวางออกมาเดินบนอ่าวที่เป็นน้ำแข็งอยู่ตรงล็อกไอซ์แลนด์ชั่วเหมือนกับพวกมันออกมาหาอาหารเพิ่มแต่กิ่งไม้มันโกรนเลย ว้าว น้ำแข็งตรงนั้นลื่นมากเป็นพิเศษเลยด้วย ฉันว่ามันติดเน่ะ เร็ววอลลี่เราต้องช่วยพวกนั้น ว้าว ไม่นะ ว้าว <laughs> ขอบใจวอลลี่ ว้าวนี่อะไรเนี่ยอ๋อ ว้าวเราต้องการคนมาช่วยกวางช่วยเราด้วยฮะรู้แล้วโทรหาใครดี
กาสโนแมนพร้อมแล้วไปแล้วนะ
ตรงเป้าพอดีฉันมีแขนอยู่ตรงนี้
กัปตันเทอร์บอท
โอ้ตายพวกกวางน่ะ
โอ้ตายจริง
ใช่แล้วน้ำแข็งมันลื่นมากและตอนนี้พวกมันลุกไม่ได้พอวอลลี่กับฉันพยายามช่วยฉันก็เออ <laughs> ติดแงกด้วยต้องช่วยพวกมันนะ
ไม่ต้องห่วงกัปตันเทอร์บอทไม่มีงานใหญ่ๆไปแต่เรารับมือไม่ได้หรอก Paw Patrol มาที่หอยามไรเดอร์เรียกแล้ว
โอ้ว้าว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 
ระวัง
ยังไงล่ะ
ว้าวเหมือนอยู่ในลูกแก้วหิมะเลย
ว้าว Paw Patrol พร้อมปฏิบัติการแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจที่รีบมาทางที่หนาวๆเราเกิดเหตุฉุกเฉินที่ Adventure Bay กวางบางตัวพยายามจะข้ามอ่าวเป็นน้ำแข็งเพื่อหาอาหารแต่น้ำแข็งลื่นมาก และพวกมันยืนไม่อยู่พวกมันติดกัปตันเทอร์บอทก็พยายามช่วยแต่ก็ติดแหงกเหมือนกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เราต้องเอาพวกเขาขึ้นฝั่งก่อนที่พวกเขาจะเริ่มหนาวหิวและเหนื่อย ซูมาฉันอยากให้นายใช้โฮเวอร์คราฟต์กับห่วงยางลากกวางกลับมา
ดำน้ำกันเลย
ฉันอยากได้รถอีกคันที่จัดการกับน้ำแข็งพวกนั้นได้และฉันรู้ว่าใครเหมาะ เอเวอเรสต์
จ้า รับได้สวยเอเวอเรสต์
ไงไรเดอร์
เอเวอเรสต์ฉันอยากให้เธอกับเจคใช้ snowcat กับเลื่อนสำรวจเพื่อช่วยกวางหิมะที่กำลังลำบาก
น้ำแข็งหรือหิมะฉันก็พร้อมแล้วล่ะ
เจอกันที่อ่าวนะ
เราไปแน่
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go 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 ซูมา Go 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 Go
Paw Patrol
Go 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 Go
เอเวอเรสต์
Go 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 Paw Patrol Paw Patrol
Snowmobile ซูมานายกับฉันจะช่วยตัวเมียขณะที่เอเวอเรสต์กับเจคช่วยตัวผู้เข้าไปช้าๆนะมันจะได้ไม่ตกใจ
เข้าใจแล้วไรเดอร์
ได้เลยเพื่อน
พวกมันดูเหนื่อยนะ
ฉันจะล่อมันด้วยแครอทขณะที่นายสอดห่วงยางใต้ตัวมัน
ความคิดเยี่ยม ฮึ่งฮึ่งห่วงยาง
ต้องเพ่งซูมา
เลื่อน
Perfect Everest
ทีนี้เราแค่ต้องเอาเขาขึ้นไปบนเลื่อน
เพราะอย่างนี้ถึงเอาเจคมาด้วย
ได้เลยถึงเวลาสำหรับเสียงกวางที่ได้ผลทุกครั้ง
เกือบได้ตัวแล้ว
ฮ่า ใช้เสียงลูกกวางอาจได้ผลดีกว่าดูนี่นะ
Yes ฉันว่ามันได้ผล
Yes เก่งมากทั้งสองคน
เย้ขอตีมือหน่อย
โอเคเธอกับซูม่าเอาสองตัวนี้กลับไปบนพื้นดินฉันจะไปช่วยกัปตัน ฮะ ไม่นะ มันคงเป็นลูกของสองตัวนั้นแน่ มันติดอยู่บนนั้น เอเวอเรสต์
ไงไรเดอร์
ฉันอยากให้เธอกับเจ๊กลับมาให้เร็วที่สุด มีลูกกวางติดอยู่บนยอดของ Rock Island
จะไปเดี๋ยวนี้
มาเชลฉันไรเดอร์
ว่ามาเลยไรเดอร์ต้องการอะไร
ฉันอยากให้นายเอารถฉุกเฉินมาที่อ่าว มีลูกกวางตัวหนึ่งต้องการผ้าห่มอาหารและการตรวจร่างกายด่วน
ผมพร้อมสำหรับช่วยเหลือ แล้วล่ะ ว้าวว้าวว้าว
มันอยู่บนนั้น นายปีนขึ้นไปแล้วเอามันใส่เลื่อนลงมาได้ไหม
นี่แหละหน้าที่สุนัขตรวจการ
นายเรียกถูกทีมแล้ว
เกี่ยวเชือกไว้ฉันจะขึ้นไป แต่ขอเกี่ยว แต่ขอเกี่ยวกลับมา
สงสัยคงต้องออกแรงกันหน่อยแล้ว
ใจเย็นนะเรามาช่วยเธอ เดี๋ยวเจ๊กล่ะ ตรงนั้นให้ช่วยไหม
เออ เออ ไม่เป็นไร เออ อ๋อ
แต่เหนื่อยหน่อยนะ
อ๋อมันหนาวแล้วก็กลัวด้วย
พาเธอกลับไปหาพ่อแม่เถอะ เอาล่ะใครอยากจะนั่งเลื่อนบ้าง
ยา
ตัวแม่สบายดีได้กินอาหารอีกหน่อยก็พร้อมไปได้แล้ว
ยาฮู
ลูกกวางตัวน้อยพร้อมสำหรับการต้อนรับแล้ว
และฉันมีของที่เหมาะเลย นี่น่าจะช่วยให้อุ่นขึ้น
ตรงนั้นแหละที่ที่เหมาะกับมัน
อ่าไม่มีอะไรดีกว่าได้ดื่มโกโก้กับไหนดูซิอ่าฮ่าเนื้อปลาหมึกแดดเดียวที่แสนอร่อย มีให้แบ่งเยอะเลย
เออ
นายไม่เอาเหรอวอลลี่ อืมโอเคฉันกินเองอืม อืมอืมเป็นของกินเล่นที่อร่อยมาก
ฉันมีของที่ไม่ใช่ปลาหมึกอยู่เพราะพวกนายเป็นเด็กดี
เย้
ยอดเลย
ได้เวลาพาครอบครัวนี้กลับบ้านป่าแล้ว
พอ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  Paw Patrol Paw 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 Patrol
ว้าวว้าวว้าว
หมาน้อยแสนดี ได้ช่วยเราไว้ ได้เวลาเฮเอา Adventure Bay
ดูสิตอนนี้ใครกินปลาหมึกแดดเดียว
Paw Patrol